สวัสดีครับพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์กับช่องโชคดีมีช่าง Channel นะครับก่อนไปรับชมวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ ในส่วนของปัญหาวันนี้นะครับลูกค้าเขาได้เอาเครื่องตัวนี้มานะครับแล้วก็เขาบอกว่าเปลี่ยนคลัตช์มาใหม่นะครับแต่ว่าเวลาเร่งมันต้องใช้รอบสูงนะครับใบมีดถึงหมุนนะครับ ถ้าใช้กดต่ำๆใบมีดไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องแล้วลองดูสาเหตุนะครับแต่ว่าก่อนไปสตาร์ทครับจุดนี้ครับสำคัญนะครับอันตรายนะครับ เราต้องหาไอ้จุกหัวเทียนมาปิดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาอันเก่ามาใส่ให้เขาก่อนนะครับเพราะว่ามันเคยเกิดกรณีไฟไหม้เครื่องมาแล้วนะครับเนี่ยครับเปลือยสายไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาอันเก่ามาใส่ให้เขาก่อนนะครับ ตัวนี้หลายคนมองข้ามนะครับถ้าเกิดว่ามันเปื่อยหรือว่ามันขาดนะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอันตรายจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันหรือว่าน้ำมันรั่วถังรั่วนะครับหรือว่าน้ำมันซึมออกมาได้นะครับมาเจอกับประกายไฟตรงไอ้ปลั๊กตรงหัวเทียนที่เปลือยไว้นะครับรับรองว่าเกิดไฟไหม้แน่นอนครับขั้นตอนการใส่ก็ไม่ยากครับเวลาเราซื้อมามันจะมีสปริง1อันแล้วก็ไอ้ยางครอบ1อันนะครับเราก็ให้เอาตัว สปริงเนี่ยครับยึดเข้ากับไอ้ตัวสายคอยไฟก่อนนะครับหนีบเข้าไปครับตรงปลายมันจะแหลมๆนะครับไว้สำหรับกดใส่สายนะครับไว้ยึดล็อกกับ ไอ้สายคอยไฟนะครับเนี่ยครับพอเรายึดเสร็จนะครับค่อยๆบีบเข้าไปนะครับตัวนี้มันค่อนข้างจะใส่ยากนะครับเพราะมันเป็นของเก่าตัวนี้ผมใส่เข้าไปฟรีนะครับ เพราะว่าเห็นแล้วเดี๋ยว เป็นอันตรายนะครับเพราะว่าบางทีของเก่ามันก็มีเหลืออยู่นะครับเราก็ช่วยๆกันไปครับช่วงนี้ ไอ้ตัวนี้ก็บีบใส่เข้าไปเลยครับเนี่ยครับบีบให้แน่นนะครับ มันจะลงล็อกพอดีเลยครับมันจะแน่นแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ เอาใส่เข้าไปในลูกยางนะครับตัวนี้ครับถ้าเกิดว่ามัน ปลายมันโผล่เยอะก็ตัดทิ้งไปได้นะครับตรงสายไฟนะครับ ยึดเสร็จแล้วเนี่ยครับยัดเข้าไปตรงไอ้ ครอบ ยางนะครับเนี่ยครับยัดเข้าไปเลยครับค่อยๆหนีบค่อยๆยัดเข้าไปครับมัน ต้องยัดแบบนี้บางคนใส่ไม่เป็นนะครับพอยัดเสร็จแล้วก็เรามาดูว่า สปริงตรงนี้ตรงหัวเทียนไหมเราก็ครอบเข้าไปก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูเครื่องกันครับ โอเคนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาเราต้องกดคันเร่งค่อนข้างเยอะนะครับ ใบถึงจะหมุนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเขาบอกว่าเขาเพิ่งไปเปลี่ยนคลัตช์และก็จานคลัตช์ชามคลัตช์มานะครับ ตัวนี้ คลัตช์หมดไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นแล้วก็ถอดไอ้ น็อตยึดกกคลัตช์4ตัวออกนะครับ ตัวนี้ผมคลายออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาออกดูกันครับนี่ครับสาเหตุครับ ดูครับตัวนี้เป็นคลัตช์ใหม่นะครับ ที่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาครับ ยังไม่มีรอยสึกอะไรเลยนะครับคลัตช์ซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นคลัตช์ตัวใหม่นะครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วว่าปัญหาก็คือสปริงตัวนี้ครับมันน่าจะแข็งไปนะครับ เวลามันติดมากับคลัตช์พวกคลัตช์จีนอะไรพวกนี้ครับ มันจะสปริงค่อนข้างจะแข็งนะครับ เวลาเราเร่งอ่ะเราต้องใช้รอบที่สูงๆนะครับคลัตช์ถึงจะกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดออกมาให้ดูนะครับว่า ไอ้มันแข็งขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองบีบดูกันนะครับ ในส่วนของการถอดก็ไม่ยากครับเนี่ยครับเราก็คีมปากจิ้งจกครับ งัดตรง ขอเล็กๆก่อนนะครับ ที่ใส่กระรูครับ งัดตรงนั้นออกแล้วเราก็สามารถดึงออกมาได้ครับ ตามคลิปวิดีโอครับเนี่ยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไอตัว สปริงคลัตช์กันก่อนนะครับเนี่ยครับตัวนี้สปริงที่ติดมาค่อนข้างจะแข็งนะครับ เวลาเราหมุนหรือบิดอะไรเงี้ยมันจะแข็งมากนะครับ ก็เลยน่าจะผมคิดว่านะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ทำให้เวลาเราเร่งเครื่องอ่ะ ไอตัว ผ้าคลัตช์อ่ะมันจับคลัตช์ช้านะครับ เพราะว่ากว่ามันจะกางได้สปริงมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ แข็งนะครับตัวติดมาเดี๋ยวเราจะลองทำการเปลี่ยนสปริงคลัตช์ดูนะครับ ว่ามันจะใช่ปัญหาอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ ก็ก่อนที่เราจะไป เปลี่ยนสปริงคลัตช์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุก่อนว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ที่ทำให้ช้าไอ้คลัตช์จับช้าต้องเร่งเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับ นี่นะครับชามคลัตช์ครับเป็นของใหม่เลยนะครับ ยังไม่มีรอยสึกรอยอะไรเลยนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับ สีสันนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัวคลัตช์นะครับที่ให้ดูไปเมื่อกี้ผ้าคลัตช์ยังหนาอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ครับคลัตช์ใหม่ กกคลัตช์ใหม่นะครับ ชามคลัตช์ใหม่นะครับ โอเคครับก็ในส่วนของปัญหานะครับที่เจอบ่อยๆก็จะมีชามคลัตช์สึกนะครับตัวนี้ไม่น่าจะสึกแล้วก็ขาดไปเลยครับที่มันทำให้เร่งได้ช้านะครับแล้วก็ผ้าคลัตช์หมดนะครับดูครับตัวนี้ใช้จนถึงเหล็กแล้วนะครับเวลามันเร่งนะครับพอเร่งเยอะๆแล้วมันถึงจะกางนะครับกางแล้วถึงจะไปจับนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นส่วนเดียวกันนะครับที่ทำให้จานสึกนะครับเพราะว่าโดนเหล็กถูตลอดนะครับเพราะว่าผ้าคลัตช์มันหมดนะครับก็เลยทำให้ เกิดการสึกหรอได้ง่ายนะครับเมื่อโดนเหล็กถูเยอะๆชามคลัตช์ก็ พังเลยนะครับดูครับ ก็ทางที่ดีก็เปลี่ยนกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนสปริงกันเลยดีกว่านะครับ มาถึงขั้นตอนการใส่สปริงคลัตช์นะครับตัวนี้ลองบิดดูแล้วสปริงคลัตช์สีทองตัวนี้จะค่อนข้างนิ่มครับให้ตัวได้ดีกว่าไอ้สปริงที่ติดมากับคลัตช์นะครับของเดิมนะครับตัวนี้ค่อนข้างนิ่ม ก็ในส่วนของการใส่นะครับไม่มีอะไรยากครับสองฝั่งจะมีตะขอนะครับตะขอสั้นก็เกี่ยวลงในรูตามรูปเลยครับแล้วก็ฝั่งยาวก็งัดมาเกี่ยวกับหัวน็อตยึดคลัตช์นะครับตามรูปเหมือนกันนะครับทั้ง3ตัวจะใส่เหมือนกันหมดเลยครับใส่ง่ายๆครับลองทำดูครับเปลี่ยนดูนะครับ ก็ในส่วนของท่านไหนที่กำลังหาอยู่ว่าอยากลองใช้สปริงสีทองแบบนี้ซะหน่อยว่ามันได้ผลจริงไหมนะครับทางช่องของเรามีจำหน่ายนะครับ1ชุดมี5ตัวนะครับ1ชุดคือ1ถุงมี5ตัวนะครับราคา60 บาทนะครับตัวนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ1ชุด1ถุง60 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการซื้อแล้วก็การติดต่อไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็ท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อซื้อขายเข้ามากันได้นะครับหรือว่าจะมาสอบถามหรือดูสินค้าก่อนก็ได้ครับไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะครับเราก็จะใส่เสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ3ตัวตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับเนี่ยครับมันจะมีฝั่งสั้นฝั่งยาวนี่เอาฝั่งสั้นใส่เข้าไปแล้วก็ฝั่งยาวคีบขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาล็อกกับไอหัวน็อตยึดคลัตช์นะครับ เนี่ยครับเสร็จสิ้นแล้วครับเดี๋ยวพอเราใส่เสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราประกอบเครื่องกัน ก็ยึดน็อต4ตัวที่กกคลัตช์แล้วเดี๋ยวเราไปลองเครื่องดูกันนะครับว่าสาเหตุเนี้ย มันจะใช่ ที่เราแก้ตรงจุดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเร่งได้ดีนะครับ ติดมือดีนะครับ ใจคลัตช์จับชามได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นนั้นว่าสาเหตุก็น่าจะมาจากไอ้ สปริงคลัตช์ที่แข็งเกินไปนะครับ แต่ว่าสาเหตุมันก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชามคลัตช์หรือว่าคลัตช์หมดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลองไล่กันดูนะครับ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนมาหมดแล้วปัญหาก็ ลองเช็คสปริงดูครับ ตัวนี้ก็เหมือนปัญหาอาจจะเหมือนกับตัวนี้นะครับ ก็ในส่วนของคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็คงต้องลากันไปเท่านี้แล้วครับ แต่ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ โชคดีมีช่าง Channel แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับผม